สวัสดีครับผมพบกันที่ตลาดนัดวัดดอนทองครับวันนี้ บรรยากาศก็ยังเงียบๆนะฮะ เดี๋ยวเดินชมร้านครับว่ามี อะไรขายกันบ้างนะครับผม อันดับแรกเลยครับผมร้านลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นครับลูกชิ้นลูกใหญ่มากครับร้านนี้นะฮะ นี่ครับผม นี่นะฮะแบบบนเตาปิ้งเลยนะครับผม นี่ครับผมมีพ่อค้าขายแล้วครับมีทอดมันนะครับ
ทอดมันก็ไปเห็ดครับ
มีทอดมันกับปลาเห็ดนี่อันเดียวกันนะฮะ <laughs> นี่นะครับผม สภาพครับน่ากินครับร้านนี้อร่อยครับผม ร้านนี้จะจำหน่ายหมูด้วยนะครับ แล้วนี่เลยครับผม กับข้าวบ้านๆเลยครับนี่ครับปลาจ่อมนะครับ เป็นปลาจ่อมนะ นี่ครับไม่แพงครับถุงละ20 บาทผม ตามมาด้วยนะฮะร้านป๊อปคอร์นนะครับถุงละ20 บาทนะครับ บ้านเราก็ข้าวโพดคั่วเนาะ <laughs> โอเคครับผม
มาไปเลย
ตามมาด้วยนะครับร้านข้าวมันไก่ครับผม ข้าวมันไก่นี่นะครับผม <laughs> อร่อยครับร้านนี้นะฮะ ดูนะครับผมทำกันสดๆนะฮะ นี่นะครับผม
ถ่ายเลยถ่าย
ไก่นี่จะเป็นเนื้อน่องอย่างนี้เลยนะครับผมจะหมดแล้วนะครับ นี่นะครับผม
สวย
นี่นะครับผม
ถ่ายจริงๆจะถ่าย
ถ่ายเถอะ
<laughs> นี่นะครับร้านนี้เข้าร่วมโครงการนะครับผมคนละครึ่งนะครับ แล้วก็เราชนะไทยชนะนะฮะมีหมดนะครับผมกล่องละ20 บาทนะครับ ตามมาด้วยนะครับร้านขายผักนะครับเจนัทนะฮะพี่สาวที่น่ารักนะครับคนนี้นะครับผมน่ารักครับคนนี้นะฮะ นี่นะครับ ตามมาด้วยนะครับร้านขายปลาครับผมปลาสดนะฮะ นี่นะครับปลาดุกตัวใหญ่ครับผม แล้วก็ตามมาด้วยนะครับร้านเสียทุยครับ เสียทุยนะครับผมนี่นะครับจะขายหมึกนะขายหอยนะครับ ไม่เป็นไรครับผมอร่อยครับนี่ลดราคานะครับ นี่ครับเสียทุยนะครับผม โอเคครับผม อยู่บ้านอะไรครับผม
ไม่บอก
<laughs> อยู่บ้านดงข่อยนะครับผม ตลาดเช้าๆนะฮะดีอยู่อย่างนึงนะครับผมก็จะมีหลวงพี่นะครับบิณฑบาตนะในตลาดเลยนะครับผม นี่นะครับผม นะครับ นี่ครับวันนี้มีกันมา3รูปนะครับ นะครับอาจารย์ครับร้านขนมนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับนี่นะครับ นี่นะครับผม สาธุนะครับ เอาละครับผมรับศีลรับพรด้วยกันนะครับหลวงพี่ให้พรนะครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลัง
สาธุครับ เราจะมีนะครับร้านฟักทองครับ ลูกละ5 บาทนะครับมีที่ไหนครับถูกกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับ นี่ครับผมวัยรุ่นนะวัยรุ่นสร้างตัวครับ <laughs> นี่นะครับผมชมบรรยากาศครับ ของตลาดวันนี้นะครับ กับทีมงาน